สนับสนุนโดย เวสป้า ฟอเรเวอร์คลับ บาย เตชะอัมพร
กลับมาต่อครับกับ Scooter rama ในตอน
เบรกที่ 2ของเรา
คัมภีร์ Scooter
ครับเมื่อกี้เนี่ยเราดูเวสป้า
ครับผม
นะครับไล่ tier รุ่นคร่าวๆไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูแลมเบต้านะครับ
ในครึ่งเล่มหลัง
ครึ่งเล่มหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็น เหมือนเดิมครับเริ่มต้นด้วยประวัติแลมเบต้าแล้วก็
ครับ เป็น story ของแรมนะครับ
เรียงแลมเบต้าแต่ละรุ่นแต่ผมอยากจะแนะนำอีกหนึ่งเล่มหมอ
ครับ
นะครับเล่มนี้เนี่ยนะครับ เป็นเกี่ยวกับแลมเบต้าแบบ
เพียวเลย
แน่นๆแน่นๆปัญหาของแรมคือว่าเราทุกคนรู้จักแรม1แรม2แรม3แรม4
รู้จักกันดีเป็นพิมพ์นิยมที่ทุกคนต้องรู้
ใช่นะครับที่มันเป็นพิมพ์นิยมหมอรู้ไหมเพราะอะไร
ครับ เพราะอะไรครับอาจารย์หนุ่ม
มันใช้งานได้จริงครับ นะครับ1 2 3 4เนี่ยใช้งานได้จริงนะครับแต่แรมเบต้า ก่อนหน้าที่จะเป็น1 2 3 4ที่เรามาดูกันในเล่มนี้ครับว่า มันมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวก่อนไปเล่มนี้เอาเล่มนี้ให้จบก่อนไหมอาจารย์หนุ่ม
เอาได้ได้ครับ
เอาพูดถึงเล่มนี้ก่อนอันนี้เป็นประวัติไปก่อนนะอาจารย์หนุ่ม
เป็นประวัติก็ไม่มีอะไรบอกเล่าคร่าวๆว่าโรงงานแรมนะครับ
ที่มาที่ไปโรงงานเป็นยังไงผลิตอะไรมาก่อน
ทำท่อมาก่อน
จริงๆเราเคยเล่าให้ฟังไปแล้ว
นะครับ ใช่
ถึงเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็ มาไล่กันที่หน้าแรกนะครับเป็นแรม โมเดล D
ครับ
ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่ามันมีตั้งแต่โมเดล A B C D นะครับแต่ในเล่มนี้เนี่ยยกโมเดล D
แต่หน้าตาแรมยุคแรกๆนี่มันคือมันมาจากท่อชัดๆเลยนะอย่างที่เราเคยบอก
คือบอกปุ๊บเรารู้เลยว่าเนี่ยบ้านไอ้เนี่ยต้องทำท่อขาย นะครับ
แล้วท่อมาทำรถนะครับ
มันเอาท่อมาดัดเป็นโครงนะครับ
อันนี้ถึงอันนี้ละ
โมเดลนะครับแล้วก็มาเป็น
นี่
อันนี้ก็คือเป็น
แรมหนึ่ง
LD ครับหมอเป็น
ครับ
LD ก็คือพัฒนามาจากโมเดลคือใส่ฝาข้างเข้าไป นะครับระบบเครื่องยังเหมือนเดิม
ใส่ฝาข้างใส่บังลมใหญ่เข้าไป
ใช่ระบบเครื่องเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
เหมือนว่าถ้าพังแล้วเหมือนจะต้องจอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆถ้าเราเปรียบเทียบกันเนี่ยจะหนุ่ม พวกตัวโมเดลถ้าใส่ฝาข้างไปก็คืออันนี้
ใช่ครับมันเป็นการพัฒนามาคือซึ่งโมเดล สำหรับ LD เองแล้วเนี่ยก็มี Mark 1 Mark 2 Mark 3นะครับ
ครับ
LD ก็เป็น โมเดล A โมเดล B โมเดล C โมเดล
โมเดล C อย่างที่ตีเล็กในกลุ่มเราเคยมีนี่โมเดลอะไรจ๊ะหนุ่ม
C ครับ
โมเดล C ใช่ไหม
ใช
ที่เคยไปขี่ลองกันนั่นคือโมเดล C
่ ใช่ครับ ภาวนาอย่าให้พังนะครับถ้าพังนี่เป็นโซฟาเลยนะครับ
ครับผม อ่ะ พอ LD เสร็จแล้วก็ขยับมาเป็น LI
ก็คืออันนี้เป็นแรม1แล้ว
เป็นลำหนึ่ง
อันนี้เป็นพิมพ์นิยมแล้ว
ที่เป็นพิมพ์ standard แล้ว
ใช่ครับเป็น LI แล้ว
ครับผม
ซึ่งจริงๆก่อน LI เนี่ยแรม1 LI 125เนี่ยตัวแรกแรม1ตัวแรกที่ผลิตก็คือแรม1 TV 125คันสตาร์ทกลาง
ทีวีอ๋อทีวี125กันตากลาง
นะครับ TV 175 คันสตาร์ทกลางซึ่งตัวนี้เนี่ยพูดตรงๆว่า
175 ครับ
มีปัญหาเรื่องจูนไม่ลงจริงๆ เพราะเนื่องจากคาบูค่อนข้างใหญ่ นะครับ แล้วก็พอมาเป็นตัวแรม1 LI เนี่ยก็ได้พัฒนามาเป็นคันสตาร์ท ซึ่งเหมือนปัจจุบัน
สตาร์ทท้าย
นะครับ ใช่ครับ ซึ่งมันจะ ง่ายต่อการดูแลรักษา
service
service อีกมากมายนะครับ
ครับผม
ก็เป็นแรม1ในเล่มนี้ก็มีแรม 1 150 นะครับซีรีส์ 1นะครับ
นี่ LI ต่างๆ ทุกซีรีส์เลยนะครับนี่
150 นะครับ
สวยนะจะหนุ่มนะ
สีแดง สีฟ้านะครับ
นี่กล่องนี้สกูตบูท
สกูตบูทนะครับ
สกูตบูท
กล่องในตำนาน
โคตรมหาแพงนะครับของ <laughs> ตำนานกล่อง
ผมไม่เข้าใจ
ของแรมนะครับ นี่โอ้โห
มันแพงอะไร
นะครับก็มีให้ดูกันครบเลย อันนี้มาถึงนี่ละ
แรม2 นะครับ
แรม2 แล้วครับซีรีส์ 2แล้ว
แรม 2
มันก็คือเหมือนแรม1นั่นแหละ แต่ว่าเปลี่ยนกันแค่ตำแหน่งไฟนะฮะ
ก็คือเปลี่ยนตำแหน่ง ไฟครับ ตำแหน่งไฟเฉยๆนะครับ
แล้วสำหรับเครื่องมีการพัฒนาไหมครับท่านหนุ่มแรม2กับแรม1
เครื่องแรม2กับแรม1เนี่ย ถ้าเป็นในซีรีส์ MI เนี่ยผมว่าเหมือน
เหมือนคล้ายๆ
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงมากนะครับ
ใกล้เคียง
จนมาเป็น
โอ้นี่
หน้าต่อไปครับหมอ
ตัวนี้อันนี้ทีวีนะ
อันนี้ทีวี พอเป็นทีวีปุ๊บเนี่ย
ทีวี ซีรีส์ 1
ใช่ครับ
แรม1ทีวี นี่
อันนี้เป็นอะไรครับแรม 2 ทีวีนะครับแรม2ทีวีก็คือ
โอ้โหทีวี นี่ครับ อันนี้สำคัญจุดสังเกตชัดๆใช่ไหมครับ
ซับโช
อัพโชค
คหน้านะครับ สวิตช์แฮนด์
ครับผม
นะครับ เราเห็นแรม2ทีวีเนี่ยคือจะพัฒนาของเรื่องเกียร์กับเรื่องความจุของกระบอกสูบ
ครับ
นะครับ ความจุกระบอกสูบ แล้วก็
ก็มีการตกแต่งได้หลายแนวนะ อย่างนี้ก็ทำเป็นมอสทำอะไรก็ได้เหมือนกันนะท่านหนุ่ม
ใช่ครับ แต่ปัญหาคือว่าแรม2ทีวีเนี่ยหมอรู้ไหมว่า เมืองไทยตอนนี้ที่มีทะเบียนแท้พร้อมโอนเนี่ยหมอคิดว่ามีกี่คัน
ไม่เกิน10เกินไหมท่านหนุ่ม
ที่นับได้ประมาณ 15 คัน
15 คัน โอ้แสดงมันยังมีซ่อนอยู่เหมือนกันนะที่เห็น
ทั้งประเทศ ทั้งประเทศ 15 คัน หมอคิดว่าเยอะเหรอ แรม 2มีเป็นร้อยนะ
ไม่เยอะ ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นรหัสทีวีเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
15 คัน
15 คัน ถือว่าเป็นมหากาพย์ของแรม2
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้มาถึงนี่ละ
อันนี้เป็นซีรีส์ของแรม3แล้วนะครับ
slim style นะครับเป็นบางๆครับ
อันนี้ก็เป็น ทีวี200นะครับ ราคาล่าสุดที่เสนอขายกันถึงกับ ต้องมีขายบ้านขายช่องกันนะหมอ
แต่ถ้าเป็นแรม3ตัวธรรมดาเนี่ย แสนกว่าบาทยัง
อย่างนี้ครับ
พอได้อยู่นะท่านหนุ่มได้ไหม
ใช่ ในซีรีส์แรม3เนี่ยค่อนข้างแตกแขนงไปหลายตัวนะครับ เริ่มจาก LI 125 LI 150
ครับ LI ครับ
TV 175 TV 200 แล้วก็มีพวกตระกูล Special นะครับตั้งแต่ 125 150 แล้วก็มีตัว
ครับครับ
SX 200 คือมันแตกแขนงค่อนข้างหลายๆตัว
ครับ
แต่ราคาเริ่มต้นเนี่ยก็แสนต้นๆ แสนต้นๆ จนถึง เกือบ7หลัก
โอ้โห
พูดแล้วคนหัวลุกอ่ะ
ขนลุกนะ
คนหัวลุกอ่ะ ตัวนี้เลยเนี่ย2ทีวีเนี่ย
เนี่ยเล่นกันถึงขนาดนี้เลยนะครับ
เสนอราคามาถึงบอกว่าต้องกลับไปขายบ้านก่อนอ่ะ นะครับ
ถึงจะเล่นกันได้นะครับ อันนี้มาที่จะหนุ่มบอก Special ใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นคันนี้นะครับ เป็น Special ตัว Silver
อืม
Special จะมี Silver มี Golden มี Green โอ้โห
ครับผม
มากมายครับ
มากมายครับนี่มาสายแบบสายแต่งกันแล้ว
อันนี้จนมาถึงตัว
200
แรม4 DL นะครับ
ครับ
ซึ่งก็เหมือนเดิมครับหมอ
อืม
125 150 แล้วก็โดดไป 200 เลยนะครับ ตัวนี้เป็นยุค 70แล้ว
แต่ตัวนี้เขาคัดเลือกมาให้เราดูพอสมควรเลยนะจะหนุ่มเยอะเลยแล้วมาถึงนี่ทีเด็ดตัวเล็กละ
ก็คือ อันนี้เป็นตัวเหมือนรถจ่ายตลาดครับ
เวก้า
เป็นเวก้า
ครับ
75 cc นะครับ
อันนี้จะไปปะทะกับพวกชาวใช่ไหม
ใช่เป
นะฮะเวสป้าชาว็
นในยุคของ อันนี้ก็ มันอยู่ในจำพวกที่เอาไว้มากระแทกพวก small frame ไง
อื
เครื่องเล็กขี่ง่าย
มโอเคเครื่องเล็กขี่ง่าย
ใช่ เครื่องเล็กขี่ง่าย
โอ้โหนี่ก็จะมีพวก
อันนี้พวกแวนแล้วครับพวก
หมอลำซิ่งนี่เจอหมอแลมซิ่งนะครับ
อันนี้พวกแวนแล้วครับ อันนี้พวกแวนแล้วครับ
โอเค เป็นคลาสสิกไปนะครับผม
อันนี้เป็นแรมเบต้า
นี่ที่ หน้าตาแปลกๆอ่ะฮะ
48 48 นะครับ อยู่ในตระกูลของโมเปด โมเปดก็คือ
จักรยานปั่น
รถปั่นติดเครื่อง
ครับผม
นะครับ โมเพด
อ่ะ มาถึงไปแรมไปแล้วไอ้ในหนังสือเนี่ยมันก็ยังมีในส่วนของหน้าตาแปลกๆที่เราเคยพาไปให้ชมในเจษฎาเทคนิคมิวเซียม
สกูตเตอร์แปลกๆนะครับ ใช่
นี่ยกตัวอย่าง NSU
NSU นะครับ Prima D Model D
มันก็หน้าตามันก็คล้ายแรมหนึ่งนะจันหนุ่ม
คือต้องบอกก่อนหมอ เราพูดกันตรงๆนะว่า ในยุคนั้นเนี่ยช่วงปลายปี 50 ถึงยุคต้นปียุค 70 เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันยุคเรเนซองส์ของสกูตเตอร์
ครับ
เราจะเห็นว่ายามาฮ่ากับ Honda ก็ดีไซน์ใกล้ๆเคียงกัน
ใกล้ๆกัน
เหมือนกันครับ สกูตเตอร์เราก็
นี่มีไอโซมิลาโนมี
ใกล้ๆกันตลอด
ฟุโซนะครับ
ใช่
นี่ก็มาถึงราชาของสกูตเตอร์กันแล้วไฮเคนนะครับก็มีให้เราดูประวัติกันมากมายนะครับในแต่ละปีนี่ไฮเคน
ไฮเคน ไฮเคนนะครับ นะครับส่วนพวกนี้เนี่ยเรา
เตารีดยักษ์นะครับกีลาล่านี่ของเช็คใช่ไหมครับ
ของเช็คครับ
ครับแล้วก็เป็นพวก MV Agusta เป็นอะไรต่างๆอ่ะ
โอ้โห
แต่หนุ่มโอ้โหดูกันไปแล้วค่อนข้างครบเรายังมีอีกเล่มที่เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์เลย
คือ
เดี๋ยวพาไปดูว่าเนี่ยไอ้เล่มเนี่ยมันมีเนื้อหาอะไรยังไงแล้วก็
โอ้นี่เล่มนี้ผมเป็นครูเลยนะหมอ
ใช่ไหม
ผมให้เป็นครูเลยนะ
อ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามกันครับ
ครับผม
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร